คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจำกันได้นะครับในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆตอนสมัยคสช.ครับอย่างหนึ่งเลยที่ท่านเน้นย้ำก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตครับคนนี้เนี่ยในเบื้องต้นน่ะพี่อีทเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันสำคัญไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีปัญหาที่อยู่อาศัยเยอะมากเลยนะ
ครับ
อย่างเช่นแฟลตดินแดงเนี่ยหลายรัฐบาล พยายามอย่างยิ่งที่จะรื้อและสร้างใหม่
อ๋อใช่ครับ
แต่ก็ไม่สามารถทำได้
ทำไม่ได้
แต่ปรากฏสมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยตั้งแต่ยุคคสช.เลยนะ
ครับ
ก็มีความพยายามเรื่อยมาแล้วตอนนี้ไปดูสิ
โอ้สวยงาม
โอ้ เป็นแฟลตสวยงามอยู่อย่างมั่นคง
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นก็คือ
คือ
ชุมชนที่ลุกล้ำพื้นที่ในคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากร
ครับ
เราขับรถผ่านไปทีไรเราจะเห็นสภาพบ้านทรุดโทรม
โอ้ทรุดโทรม
แออัดสกปรก
ครับ
นะครับ กว่าจะทำได้อาร์ตรู้ป่ะ ต้องใช้หน่วยงาน ทั้งทางด้านของ องค์กรพัฒนาชุมชนนะครับ
ใช่ครับ
ของกทมนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมนะครับ
ครับ ครับ
กรมธนารักษ์นะครับพวกธนาคารของรัฐ ช่วยกัน
เข้าไปช่วยกัน
พูดคุยจนกระทั่งชาวบ้านยอมแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองจะได้ดีขึ้น ผลสุดท้ายคลองสะอาด
สะอาดใช่ครับ
นะฮะ ชุมชนแออัดหายไป กลายเป็นบ้านสีพาสเทลสวยงามจริงๆเป็นสีที่สวยมาก
<laughs> สวยงามสวยงาม ไม่พี่แต่ถ้าเกิดว่าพูดจริงๆเนี่ยอย่างเอาน้องๆรุ่นใหม่แล้วกันเนาะเข้าใจน้องนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยน้องยังเด็กอยู่น้องจำภาพไม่ได้หรอกเชื่อไหมครับว่าเสาบ้านเนี่ยประมาณแขนผมอะแขนผมนี่เล็กมากนะ
จริงๆ คือพี่เฮ้ยอยู่ได้ไงวะ
อยู่ได้ไง
แล้วบางทีพี่นั่งไปนะพี่ยังมองเอ๊ะแล้วห้องน้ำห้องท่าเขาเป็นยังไงจริงๆน้ำนี่เหม็นนะมันต่างๆตอนนี้น้ำใส
แล้วน้ำในคลองนี่ไม่ต้องพูดถึง ใส
สะอาด
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เขามีพื้นที่สีเขียว เขามีทางคนเดินที่เรียกว่าบอร์ดวอล์ก
ถูกต้องครับ
เขามีสนามเด็กเล่นนะครับเขาอยู่กันอย่างปลอดภัยสุขอนามัยดีที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ คือ
เขาไม่ใช่ผู้บุกรุกอีกต่อไป
อ๋อเพราะตอนแรกไปบุกรุกอยู่นะ
ใช่คือเขาอยู่อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ตอนนี้กรมธนารักษ์จัดการให้เขาเนี่ยได้เช่า
ครับ
ราคาเนี่ยนะ
ครับหลักเท่าไหร่อยากรู้
สูงสุด 4 บาทต่อเดือนสูงสุด4
ฮะ
บาทต่อ
4 บาทต่อเดือนนี่เป็นเจ้าของบ้านได้เลยนะโอ้โห
ตารางวาเนี่ย 4 บาทถ้าอยู่30 ตารางวาก็4คูณไปก็120 บาทต่อเดือนอันนี้แพงสุดนะ
<laughs> จริงอ่ะ
ที่ต่ำสุดต่ำกว่าบาทก็มีนะ75 ตังค์ก็มีแล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้โห อันนี้ตอบโจทย์ได้ไหมตอบโจทย์เรื่องของที่ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เรื่องของการซื้อเนี่ยนะครับเขาก็มีธนาคาร
ครับ อืม
ดอกเบี้ย 3%
ถูกมากเลยครับเออ
โอ้โหคนซื้อบ้านส่วนใหญ่โดน7โดน8นี่เขา 3% เท่านั้นเอง
ก่อนหน้านั้นนะระดับพี่น้องพวกนี้เนาะประชาชนคนพวกนี้เนี่ยไม่สามารถเพราะไม่มีเครดิตนะ
เขาไม่มีเครดิตเขาไม่มีบ้านเลขเขาไม่มีบ้านเลขที่
ครับ เออไม่มีบ้านเลขที่
คือเขาทำธุรกรรมยากมากกันแล้วกันนะนอกเสียจากว่าเขาต้องไปใช้บ้านเลขที่ของคนอื่นเอาชื่อไปใส่ไว้ในทะเบียนบ้านอะไรต่างๆแต่บ้านที่เขาอยู่จริงเนี่ยเขาไม่สามารถทำทะเบียนบ้านได้เพราะเป็นพื้นที่บุกรุก
ครับอืม ครับ พอไปบุกรุก ครับ
แต่ตอนนี้เขาเช่าเป็นเรื่องเป็นราวที่ที่เขาอยู่มีบ้านเลขที่อะไรต่างๆนานา
อืม ครับ พี่ผมถามหน่อยสิครับทำไมนายกลุงตู่ทำได้อะเพราะว่าผ่านมาตั้งเยอะแยะไหนจะคนที่หวงพื้นที่ไหนจะเรื่องของอิทธิพลไหนจะโอ้โฮสารพัดอะ
คือมันต้องบูรณาการไงอาร์ต
อืม
คือทีแรกเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าต้องเข้าไปคุยเข้าไปตะล่อมแล้วเขาก็เห็นความจริงจังของการบูรณาการ
ครับ
ตำรวจมา ทหารมา
ครับ
ธนารักษ์มา
อืม
ธนาคารมา กทมมานะเมื่อมีหลายส่วนมาแบบนี้พวกเขามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยนี่เรื่องจริงอ่ะ
อืม ครับคือมาเนี่ยไม่ใช่มาไล่นะมาช่วย <laughs> มาช่วย
ไม่ใช่มาช่วยกัน มาปรึกษาหารือกันจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดเป็นบ้านมั่นคงขึ้นมา
ครับ อืม
รัฐบาลจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ
ครับ
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นที่ดินแดงเราเห็นที่เปรมประชากรเราเห็นที่ลาดพร้าวแต่รัฐบาลมีโครงการที่จะทำแบบนี้อีกหลายหลายคลองเพื่อที่จะ
อา
ทำให้เขาอยู่ด้วย ความปลอดภัยทางด้านสุขภาพ
ครับ
ความปลอดภัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย คนเรานะบ้านคือวิมานของเราจริงๆค่ะ
ถูกต้องแล้วฮะ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่านายกลุงตู่นะครับทำตามสัญญาจริงๆแต่สัญญาในที่นี้หมายถึงว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาได้โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ